สวัสดีครับผมไกแคสเกม ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty Advanced Warfare ภาคที่ แปด โอ้โห ชื่อโคตรยาว ตอนนี้เราจะมาทำการจบเกมใน phase ที่กูเปิดเอาไว้ และคิดว่าไม่สามารถทิ้งมันไปได้ เปิดไว้เยอะ เปิดไว้เยอะไอ้เหี้ยแต่เล่นยังยังเล่นไม่จบเลยสักเกมนะ แต่ตอนนี้เราโดนทาง Atlas คล้ายๆเหมือนเป็นรัฐบาลยุคใหม่ ตามไล่หัวเราแล้วเราหนีมาซุกหัวซุกหัวซุน ซึ่งแน่นอนว่าเราต้อง strike back กลับไปนะฮะ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขี้เกียจพูดมากกว่า
You've got questions.
พวกนายมี คำถาม
It's time for some answers.
อ่ะได้เวลาตอบกัน แล้ว
Until now, we've stayed in the shadows,
ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น
watching,
เราอยู่ในความมืดรอ
waiting.
แล้วรอ
We were formed four years ago.
ตั้งแต่ สี่ ปีก่อน
A U S-led multinational unit.
พวกทางรัฐบาล
Codename,
มันได้ตั้ง
Sentinel.
ตั้งชื่อพวกเรา ว่าอ่า codename
Our mission, to investigate the K V A attacks
Sentinel อ่า
and prevent anything like that from ever happening again.
แล้วสืบสวนการ เค วีเอ ไอไอพวกเนี้ย
But soon it became clear that there was an even greater threat.
เค วี เอไอการโจมตีของพวกมัน
A man ready to exploit this tragedy for his own gain.
อ่า และไอ้บักหามเนี่ย ไอ้ที่มันอยู่เบื้องหลังเนี่ย
After the attacks, Atlas rose to new heights.
มันอยู่เบื้อง หลัง
It took over security for ports, shipping lanes,
แล้วมันทำให้ทั้งโลกเนี้ย มันได้ควบคุมพวกเชฟเลนพวก
pipelines. Nation after nation handed over their most critical infrastructure
ท่อพวก การเดินเรือ ต่างๆ
to Jonathan Irons.
คือรัฐบาลไว้ใจมันอ่ะ
We realized too late
อ่าแต่เราสายไปแล้ว
he was surrounding us.
มันกำลังรุม เราอยู่แล้วตอนนี้
But now in the last ten days, I S A chatter has surged.
ไอ้พวกแม่งอ่ะได้อัปเดตอะไรบางอย่างขึ้น มาแล้วเราต้อง
One word keeps getting flagged.
รู้มันให้ได้ และคำนั้นก็คือ Manticore
Manticore. Atlas is about to make a move,
Atlas กำลัง เคลื่อนไหว
but we don't know what.
แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
It was a risk extracting you,
มันอาจ จะเสี่ยงไปหน่อย
but you're our best shot to find out what Manticore is
แต่พวกเราเป็นมือดีของพวก นั้น
and stop it.
เราต้องไม่รู้ว่า มันคืออะไรนะไอ้ Manticore แต่เราต้องหยุดมัน
So how about it, Mitchell? Are you in?
แล้วเอาไงล่ะมิเชล นายมาไหมเขาต้องพร้อมแล้วล่ะจังหวะเนี้ย Sentinel นะฮะ สเปชิโอ้ ไม่มีจัมป์คนใส่กระโดดโลดโผนอย่างผมไม่รู้สึกไม่ชอบเลย
Here it comes. Time to find out what we signed up for.
เอามาละเข้ามาละ ดูซิว่าเราทำ เพื่ออะไรกันแน่
Good to have you back in the fold.
อ่า
Wish you were under better circumstances.
We'll be up against our old teammates.
เราจะไปแค่พวกเรากันเอง
People we trained with.
อ่า คนที่เราฝึกซ้อมด้วยกันและสู้ด้วยกัน แต่จะไปกันแค่นี้
I know this is difficult,
ฉันรู้ว่ามันยาก
but I need you to move past that.
แต่อยากจะให้ยัน พวกนายน่ะ ออกมาจากอดีตตรงนั้นซะ
This is bigger than any of us.
และเรื่องนี้มันใหญ่กว่า พวกเราด้วยซ้ำจริงๆเนี่ย สืบบัญชาการ Sentinel นะฮะ codename ที่ใช้สำหรับคนที่สืบราชการลับอะง่ายๆโอเค
Team, we have the green light for Operation Lone Wolf.
ทุกคน เราได้ไฟเขียวแล้ว
Thanks to intel from Mitchell, we know that Irons will be traveling to his private estate for a high-level meeting.
อ่า ขอบคุณข้อมูลของ อินเชของมิเช ล ที่เรารู้ ว่าพวกมันกำลังไป
I'll be leading the insertion team, and SEAL teams will be on standby for exfil.
อ่า ทำข้อมูลกันบางอย่าง อ่า เรากำลังจะไปที่นั่น
Irons is priority number one. We infiltrate his home, and we gather intel on his next move. Let's get it done.
คือถ้าเราได้ข้อมูลก็คือกลับเลยนะครับผม ไม่ออกไปบูนี่เอง แล้วมันเป็นนัดกันที่ไหนอ่ะ
Knox, how's it going?
น็อก เป็นไงมั่ง
Almost done patching into the drone.
กลับเสร็จแล้วแต่ว่ากำลังแฮ็กโดรนอยู่ อยู่ประเทศไทย ก็อยู่ไหนกรุงเทพเหรอแบงคอกใช่ไหม
The drone patrols are switching out. Clock is ticking.
โดนพวกมันพวกมันไปแล้ว ออกได้เลยคิงพิน
Kingpin, we're at the front door.
พวกเรากำลังไปที่หน้าประตู
Copy. You're clear to knock.
โอเค
Ready hooks.
พวกนายพร้อมไปแล้วอ่า
Kingpin,
คิงพิน
proceeding to checkpoint one.
อ่าเรากำลังจะไป checkpoint หนึ่ง
Copy. We have you on the tracker.
เข้าใจแล้ว ติดตามอยู่ ไปไหนนี่เหรอ ตึ๊บ follow off อืม ไปก่อน อ่า
Keep moving.
มันก็มีประโยชน์ดีนะไอเนี่ย อึ๊บ ใน multiplayer นี่ถ้าใช้สะดวกสะดวกเป็นๆหน่อยนี่ก็โกงเลยอะ ไปต่อสิพี่พี่คุณหัวหน้านะ อืม เรียบร้อย
Irons' personal estate.
อ่า
So this is what thousands of dead bodies will buy you.
I'll track down Irons.
เดี๋ยวฉันจะไปตามหา ไอรอนเอง
We need to be there when he meets with his contact.
อ่า จะได้ดูด้วย ว่าพวกมันนัดกันไป
Ilona on me.
กันตอนไหน
Let's move.
อ่าพาอิโลน่าไปด้วย มิเชล
I'm activating your A R optics.
กำลังเปิด เอ อาร์ ให้
Target tracking coming online. All right,
tracking กำลังออนไลน์
now tag an asset.
เอาละลอง track ดู
Optics check out.
ของมีประโยชน์เอง
Syncing your H U D to the drone network.
เยี่ยมเลย
We can track anybody within five hundred meters of the estate. All right, Mitchell. Get to the security center and patch me into their system.
เหมือนว่าให้เราไปแฮ็กไอ้ security มานะครับผม
Don't move. Tango's on your left.
อย่าขยับ ผมรู้แล้วว่าที่ทำให้ไอ้สามตัวนี้กลัวเว้ยไอ้เหี้ย
Move into those bushes.
ที่นี่ประยุทธ์มานะ
That last guy.
รู้เรื่องเลย
Until he's closer.
ประยุทธ์ หันเลยทีเดียว ประยุทธ์
Take him out.
อืม
All right, Mitchell.
ฮ่าไอ้เหี้ย
Security center is in the back. Work your way around.
คำนี้มีประโยชน์เราใช้ได้ แต่พยายามไม่ใช้บ่อยนะ ประยุทธ์ มานี่ อ่า คอหักไปซะ รู้ไหมเนี่ยไอเทปเนี่ยกูอัดมาสามเทปแล้วไม่เคยดีเลย นี่อัดมากี่ครั้งแล้วจำไม่ได้แล้วเนี่ย แล้วอัดไว้แล้วก็ลบทุกครั้งเลย
There's a lot of activity down there. Stick to the shadows.
มีข้างล่างคนเยอะระวังตัวหน่อยแล้วกัน ไม่มีคนนะ เยี่ยม
Avoid the drones. They'll send out an alert.
เดี๋ยวไปเล่นกับมันนะฮะ ไอโดนเนี่ย โอเคแล้วใกล้ถึงจุดแฮกละ แต่กลับไปสองตัวนั้นแต่ช่าง มัน
Good work. Get to the rooftop.
ดีมากมิเชลไปหลังคาเลย
Drone, hide. Don't engage.
อ๋อยี่มันมีโดรนเฝ้า
Mitchell, ready the micro E M P.
อ่าเตรียม micro อี เอ็ม พี ไว้ด้วยอ่าได้ อี เอ็ม พี ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้า มันหยุดทำงานชั่วคราวนะฮะ
Security system will only be down a couple of minutes. Don't waste time down there.
มันใช้เวลาได้ไม่นาน อ่า
Time to see if the print we got was worth the price.
ที่ทำให้มัน ไม่ออนไลน์ซะ
Uploading prints to your suit.
อ่ากำลังอัปโหลดลายมือให้อยู่ เรียบร้อย มีหนังโป๊ไหม
I'm in.
อ่ะเข้ามาแล้ว
Okay.
เอาละ
I've got full control of their cameras.
ดูมันคุมกล้องได้แล้ว
Good job.
ดีมาก
Get out of there.
ออกมาเดี๋ยวนี้
Drones are back online.
โดนมาเราจะกลับทำงานแล้ว
Back to the roof. Hurry up, Mitchell. Cormac, we're all patched in.
ไปที่หลังคา
Nice work.
ทีมกำลังรออยู่ ดีมาก
Mitchell,
มิเชล
regroup with me at Iron's office.
กลับมาที่กรุ๊ปแล้วหนึ่งนี้
You got Overwatch.
อ่า
Copy. Mitchell, proceed to the front yard. Stick to the shadows.
ไปจุดนัดพบ อืม
Mitchell, it's not going to be easy getting the office without distractions. I'll cover you the best I can.
อะไรอ่ะ มันเหมือนมารับของเลยว่ะ ไม่มั้ง ผมว่าระดับเนี้ย มันไม่น่าใช้นิวเคลียร์ในการทำร้ายคนแล้วล่ะ เพราะว่านิวเคลียร์มันอันตรายเกินไป มันทำลายหลายอย่างอ่ะ ถ้าเอาถ้าใช้นิวเคลียร์จริงๆอ่ะ บอกเลย <laughs> มันต้องขึ้นอยู่กับว่าไอไอตัวไอรอนเนี่ยมันจะใช้เพื่ออะไร มันผมว่ามันก็มีเป้าหมายแหละ
So good, Mitchell. The office isn't much further.
มาแล้วพี่เชล อุ๊ยคุณมา
Easy. We don't need any civilian casualties.
ใจเย็น เราคงไม่อยากจะให้ประชาชนตายจากงานนี้หรอกนะ แน่นอน ก๊อกก๊อกก๊อกทำอะไรกันอ่า
Excuse me, sir. Guests aren't allowed over here.
Oh, I'm sorry. I didn't know. I was just looking for the guest house.
Please, sir, this way.
Uh, that's okay. I know John personally. <laughs> We've been friends for years. I was just looking for the guest house.
I'm sorry, sir. This portion of the estate is off limits. I need you to leave.
Well, I guess you won't mind your employer hearing about this.
อืม อะไรของมึงไม่รู้ มานี่ ฮ่ากินฮิต
Clean hit. No one noticed.
งงอะสิ มึง
Careful, Mitchell. They've got a lot of activity near the driveway.
อ่าตรงนั้นไอ้พวกนี้มัน เยอะ
Cormac will meet you on the balcony.
อันนี้ คอหักไปซะ นอนไป หักไว้ เยี่ยม ไป
Mitchell, I tripped the car alarm. Get out of there.
คาราม ไม่สนให้มันอารามไปเพราะกูไม่เกี่ยว ถึงแล้วอืม สวย
Good work getting here, Mitchell.
อ่าดีมากมิเชล
Knox, we're inside.
น็อก เราอยู่ข้างในแล้ว
Have you found Irons?
เจอไอรอนบ้างไหมไม่เจอเลย
There's his desk. Get started.
ที่โต๊ะมันนี่หว่างั้นเริ่มเลย ไหนดูซิมีคนซ่อนหนังโป๊ไว้หรือเปล่า
We're in.
เราเข้ามา แล้ว
Let's see what we can find.
คิดว่าเราเจออะไรได้มั่งไม่เอาไม่เอาไม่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 
Found something.
ฮ่าเจอหนังโป๊แล้วใส่อะไรอ่า
Knox, we've got the meeting itinerary.
น็อก
It's in the hangar.
สมมติ ว่า
Happening soon.
การนัดมัน กำลังจะเริ่มแล้วอืม
The hangar's sealed up tight. Not gonna be easy getting in.
Damn it.
บ่าเอ้ย
Knox, we have a situation.
น็อก เรามี สถานการณ์แล้ว
Being locked out of the system.
I see it.
มันล็อก system เข้ามาแล้วอ่า
We sent out full alert. Patrols are headed your way. You gotta get out of there.
มันกำลังส่งสัญญาณ ไปไอ้พวกยามกำลังมา
Convoy incoming. Northwest entrance, E T A thirty seconds.
อืม แล้วกำลังมีรถ
Mitchell, move it.
อ่าเหมือนรถพวกมันกำลังมานะผม
We can't miss that convoy. That convoy's our ticket to the hangar.
เหมือนรถที่พาไอรอนมาปะไม่ใช่ดิพาด็อกเตอร์มาปะเพราะว่าไอรอนมันน่าจะถึงแล้วล่ะ
Almost here.
There's the convoy. Knox,
รถมาแล้ว
get into position. Hijack the intercom and stall the convoy.
Roger.
Mitchell,
โอเคพี่เช ลตามฉันมา
follow me. Wait for my signal.
รอสัญญาณด้วยอืมอืมอ่าหยุดหยุดนะอย่าเพิ่งผ่าน
Yes, hello. Ted Buck driving, and the passenger is Doctor Bellamy.
อ่าเรากำลังด็อกเตอร์เบลมี่เพื่อไปหาด็อกเตอร์ไอรอนไอ้หาคุณไอรอนรอแป๊บนึง
In position, Knox.
โอเคงั้นไปแล้วมิสเตอร์ไอรอนรออยู่ไปได้เลย
Bellamy. Knox, run that name.
Already on it. Bellamy is an alias for Doctor Pierre Danois.
Alona,
ไอ้ด็อกเตอร์ ที่คนเดียวที่
I thought he was rotting in an cell.
เรานั่นนี่หว่า
Knox, and all this to go I want to know what the hell Danois doing here.
Copy that.
ไอ้คนนี้แหละที่บอก
Doctor Bellamy, there's been a security breach. What? What's going on? Please, sir. Mister Irons is this way.
Oh, is safe? Who is it?
Ready?
I'm sorry, sir.
Now.
It's procedure. We have our orders.
ไอ้ด็อกเตอร์คนเดียวที่อ่าอะไรวะ เราจับได้อะแล้วโดนอิโลน่าอะไรวะโดนอิโลน่าสอบสวนมีจับจับเนื้อต้องตัวด้วยอึ๊บ
On me. Okay, Knox. I'm opening up the channel.
โอเคน็อก เปิดช่องเลย
Rolling.
ถ่ายครับถ่ายอ่ามันนั่นไม่น่ามีปัญหานะถ้ามันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจัดการเองเอาเอามันเข้าไปในคอนเทนต์เลยแต่ต้องไปให้เร็วที่สุดนะมันติดคอมันที่ไม่ค่อยเสถียรอยู่แต่เราจะปกป้องมันอย่างดีเองแต่ถ้ามันล้มเหลวขึ้นมามันอาจจะกลายเป็นอาวุธทำร้ายคนได้นะไม่ต้องห่วงหรอกเงินเข้าไปแล้วเงินเข้าไปในบัญชีแล้วเดี๋ยวเราจัดการเอง มันไปไหนอะ
That cargo must be Mandalore.
ไอ้คาโก้นี่มันเป็นปฏิคอแน่เราต้องรู้ว่ามันไปไหน
On me.
มิเชลตามขึ้นมา
Knox, we're going after the cargo.
Cormac, the cargo is loaded on the plane. You're not gonna make it.
อ่ะแล้วกูลงมาทำไมเนี่ย
An exfil team ready at Rally Point Delta.
รอด้วยอืมงานบู๊เราขอให้บอกไอ้เช็ดตั้งนานเพิ่งมาบู๊กันตอนนี้เนี่ยนะ
Drop them quick!
เอ้า
Clear them out!
จบแม่งเลยโอ้
We can reach it! Get your grapple ready!
โอ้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 ไปแล้วกูวิ่งแล้วเอออืมอืมพร้อมติดเลยนี่แน่
Ready, Mitchell?
ติดตามมาพร้อมไหมมิเชลปล่อยเลยเออไอ้เหี้ยอะมินาลีนม่วงสูงแล้วปุ่มอ่ามีทีมมารับแล้วเราได้แล้วคิงบินโอเคทุกคนกลับบ้านกลับบ้านกับช่องเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามันจะไปไหนเอาละก็จบไปแล้วกับ Sentinel ใน mission นี้ตอนนี้เราเอาไอ้ตัวติดตามติดไว้ในเครื่องบินขนส่งแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้เครื่องบินเนี้ยมันจะไปส่งอะไรแล้วไปส่งที่ไหนติดตามใน part หน้านะครับผมสวัสดีสวัสดีวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายปวดหัวว่ะ